ผมบ่
ใส่หน่วยใหญ่มันอยู่
นี่เนี่ยเนี่ย
พูดน่ะ
เออ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็เอาได้นี่ นี่แม่มันบ่แม่นนี่ พูดอะบ่แม่นบ่ใหญ่ของมันต่อยกูวะ
จะขึ้นบ่ได้ เจ้าแม่
นี่ดิอย่านะ
มันบ่หักเนาะ
บ่ เอา
เอามันบ่หักง่ายเนาะ ออกแม่ถูก ออกแม่
คุณเอาหน่วยนึงอ่ะ อันนี้อ่ะ
เนี่ย เออ สองหน่วยนี่ก็เอาได้นี่
เอาเถอะ
ออกแม่หัว
ออกเด้อหัวสัว
อันนี้ขึ้นซื่อๆได้บัดนี้
เออ นั่นน่ะหน่วย นั่นน่ะหน่วย เออ นั่นละ
หน่วยเดียวเหรอ
สองหน่วยตัว
เอามันลงเองได้เหรอ
เออ มันลงเองนั่นละ มันหนัก
ซ้ำบ่
โอ้ บ่ อันนี้บ่ซ้ำ เปลือกเขาแข็ง
เขา
ใส่อีก
ผู้สร้างเพิ่นสร้างให้พิเศษ
เอา เพิ่นบ่มี อีหยังเนี่ย
เนี่ย แม่นาง
เออ